สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสาธิตตัวนี้นะครับก็จะเป็น โคมไฟ สนามนะครับหรือโคมไฟถนน ครับผมตัวนี้ขนาด หนึ่งพัน วัตต์นะครับ เป็นโซล่าเซลล์นะครับ ไฟส่องสว่างมากนะครับตัวนี้จะทำงานด้วยการชาร์จ แผงโซล่าเซลล์ครับผม ขนาดใหญ่นะครับ แสงเนี่ยจะได้ถึง หนึ่งพัน วัตต์แล้วก็มีเสา มาให้ด้วยนะครับ มีพลุ เอาไว้ยิงกับกำแพงยึดนะครับ มีรีโมทนะครับสามารถควบคุม การทำงานได้นะครับตัวนี้ ตัวนี้รีโมทก็สามารถเปิด on off ได้เลย สว่างมากนะครับแล้วก็สามารถ บังคับให้หยุดได้ปิด นะครับ แล้วก็สามารถตั้งเวลาได้อีกด้วยนะครับ สามชั่วโมงห้าชั่วโมงแปดชั่วโมงนะครับ ในการทำงาน ตัวนี้ดีนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ โคมไฟถนน JMF หนึ่งพัน วัตต์ ขอบคุณนะครับ